ความฝันที่จะมีกุญแจรถตราโล่ Porsche อยู่ในกระเป๋า มันเคยดูไกลเกินเอื้อมใช่ไหมครับ แต่วันนี้ด้วยเงิน หนึ่ง ล้านนิด ๆ คุณสามารถทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้แล้วครับ ขอแนะนำ Porsche Cayenne S Hybrid ปี สองพันสิบสาม ราคาเพียงหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท คุณฟังไม่ผิดครับ ราคานี้ปกติซื้อได้แค่ ซี อาร์ วี หรือ Fortuner ตัวเริ่มต้น แต่ที่นี่คุณได้ Porsche ได้ความภูมิใจเวลาขับไปจอดหน้าโรงแรม เวลาไปรับสาวหรือไปติดต่อธุรกิจ มันคือซูเปอร์ SUV ที่ยกระดับภาพลักษณ์ของคุณได้ทันที และไม่ใช่แค่ราคาคุย สมรรถนะคันนี้คือของจริง เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Vหก Supercharged ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ในเมืองขับช้าๆ เงียบกริบ ประหยัดน้ำมัน แต่พอกดคันเร่ง หลังติดเบาะทันที แรงบิดมารอให้ใช้ตลอดเวลา ช่วงล่างแน่นหนึบสไตล์เยอรมัน เข้าโค้งมั่นใจไม่ย้วยเหมือนรถทั่วไป ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรแท้ๆ รถปี สองพันสิบสาม วิ่งเท่านี้ถือว่า standard มากครับ เฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโล รถใช้งานจริง เครื่องยนต์มีการหมุนเวียนตลอด สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ เงื่อนไขการออกรถก็ง่ายแสนง่าย ดาวน์เพียง สิบเปอร์เซ็นต์กำเงินแสนนิด ๆ ก็ขับ Porsche ออกจากเต็นท์ได้เลย อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือครับ ราคานี้สภาพนี้มีคันเดียว ทักไลน์ ไอ ดี มาคุยกันได้เลยครับ มาลองขับดู แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมใครๆ ก็อยากเป็นเจ้าของ Porsche